สบาย สวัสดี FC ชาวว่าว ตามคำสัญญา ตามคำเรียกร้อง ซึ่งเรียกร้องมาหลายคนมาก คนเดียวสู้ให้บังหมาด วันนี้บังหมาดจะแจกสูตรว่าวนกตัวนี้เลย ตัวนี้ปีกความยาวอยู่ที่ 148 เซนติเมตร มาบังหมาดจะวัดให้น้องๆ ดูเลย จำไว้นะ ปีก 148 กระดูกกลาง เดี๋ยวจะวัดให้ดู กระดูกกลางอยู่ที่ 85 เห็นไหม 85 เซนติเมตร ส่วนความกว้างของอกอยู่ที่ 42 ความกว้างของหางอยู่ที่ 26 ทุกคน นี่นะ 26 นะ ความยาวของหางอยู่ที่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง วัดก่อน 66 ทุกคน หางนี่นะ จากนี่มานี่ 66 นะ ส่วนหัวอยู่ที่ 17 ทุกคน นี่ 17 นะ ส่วนระยะการดึงปีกก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบ ได้ตามสบายเลยน้องๆ แต่ถ้าตามตัวนี้ระยะดึงปีก เดี๋ยวบังหมาดจะวัดให้น้องๆ ดู 69 น้องๆ นี่ ระยะดึงปีก ทีนี้มีตัวเล็กด้วยทุกคน นี่ ส่วนหัวสามเหลี่ยมนี้ทุกคน จะเอาแค่ไหนก็แล้วแต่ท่านเลย ชอบแบบไหนไปแบบนั้น ก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากนะทุกคน จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็กรอไปดู ส่วนการเหลาตัวนี้เหลากลม เอาด้านหลังไม้ไผ่ด้านลื่นนะ ขึ้นด้านบน นี้คือด้านล่าง ส่วนตรงนี้เป็นไม้ไผ่ทุกคนอย่าตกใจ บังหมัดต่อ เพื่อให้มันได้ความยาว ปีก อย่าแข็งเกินทุกคน ว่ามันจะขึ้นยาก ประมาณไหนยังหมัดจะอันนี้ดูนี่ปีกประมาณนี้ ส่วนกระดูก เราเหลาขนาดไหนบังหมัดจะวัดให้ดูเอา กระดูกกลาง วัดกับโอเนียลงมา ประมาณนี้ทุกคน มองเห็นไหม นี่ประมาณนี้ กระดูกกลาง ตัวนี้จะหนักไปหลังหน่อย หลังสุดก็จะอยู่ ประมาณนี้ จำไว้นะ หน้าสุด จะเล็กหน่อย อยู่ประมาณนี้ นี่ โอเคนะ ส่วนปีก ตรงที่ใกล้กับกระดูกกลางที่สุด อยู่ประมาณไหน เอาวัดได้ดูกัน เต็มๆประมาณนี้ ส่วน กระดูกล่าง ประมาณนี้ ส่วนหาง ยังมาจะวัดใกล้กระดูกตรงที่มันใหญ่นะ ประมาณนี้ แล้วก็เหลาเรียวไป ไม่ต้องให้แข็งมากทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้แล้วใช่ไหมยังมาจะวัดปลายปีกให้ดูว่าประมาณไหนทุกคนถ้าไม่เข้าใจก็ไปกอดูนะ แต่อย่ารีบข้ามโฆษณานะ ยังมาได้ตังค์มั่งสวยมาก ปลายปีกสุด ที่ ประมาณนี้ นี่นะ นี่คือปลายปีกเมื่อกี้วัดโคนไปแล้วนี้วัดปลายนะ ประมาณนี้เลย ทั้งสองข้างเลย นะ ไล่มาจากนู่นนะ เรียวมานี่นะ คือไม่ต้องให้มาเรียวที่ปลายสุดนะ เรียวมาจากนี่ ไล่มาจากนี่เลยนะ ไล่มาจากนี่เรื่อยๆ ไม่ต้องให้เรียวเยอะ เพราะมันจะต้านลมแรงได้ทุกคน นี่ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นไหม ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมาก รายละเอียดก็มาทำให้ดูแล้ว ก็ไปซื้อตัวนี้มา ถ้าอยากให้มันเท่ากับว่าวหมัดตัวนี้ใช่ไหม ไปซื้อตัวนี้มาไม่กี่บาท ตัวนี้เป็นพลาสติก ถ้าไม่เข้าใจก็กอดูนะจ๊ะนั้นน้อง ส่วนตัวนี้ เอาด้วยไหม เดี๋ยวไปส่ง FC แล้วเดี๋ยววัดให้เลย ตัวนี้ความยาวของไม้กระดูกกลางอยู่ที่ 43 เนี่ย ช่วงอกอยู่ที่ 19 นี่ไง ช่วงหางอยู่ที่ 14 นี่ไง ส่วนไม้หางเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม้หางนี่นะ 37 ส่วนตัวรั้งไม้หางนี้ อยู่ที่ 16 นะ เป็นไม้นะสองอันนี้ ส่วนความยาวของปีก ความยาวของปีกอยู่ที่น้องๆ 68 นี่นะ ความยาวจากนี่นะ มานี่นะ 68 ทุกคน ส่วนระยะหัวสามเหลี่ยมนี้ ทุกคนอยากจะดึงกี่เซนแป๊บหนึ่ง ส่วนหัวสามเหลี่ยมนี้นะทุกคน อยากจะดึงกี่เซนประมาณไหน เดี๋ยวจะวัดให้ดู ถ้าอยากได้เท่าตัวนี้ ว่าจะประมาณไหน ประมาณนี้ 3 เซน ความสูงก็ 10 เซน ส่วนระยะปีกอยู่ที่นี่ไง 19 ส่วนระยะการดึงปีกจากไม้อกกลางมานี่ นี่นะ ประมาณ 16 ระยะรั้งปีกตามที่น้องๆชอบ แต่ของบังหมาดอยู่ที่ 16 ครึ่ง ส่วนคันธนู ความยาวนะ แป๊บหนึ่ง 43 ทุกคน อย่าใหญ่มาก และอย่าหนักมากทุกคน อันเล็กพอ เพราะว่าวตัวเล็ก ก็จะอยู่ประมาณนี้ ว่าวตัวเล็กเราอย่าใส่อันใหญ่ทุกคน บางทีทุกคนอาจจะมองว่ามันใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่นะ ให้มันได้ balance กับว่าวทุกคน สวย เป็นไงทุกคน เข้าใจไหมกับคลิปนี้ ถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน คอมเมนต์มาดูว่าได้สาระและความรู้ไหม ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านเลย เดี๋ยวไปลองตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่งมอบให้ FC ไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแลทุกคน ไปก่อน สวัสดี สบายดี